สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับพี่น้องตอนนี้ดอลลาร์อยู่กับคุณยายกับคุณแม่ขวัญนะครับ เห็นเป็นนางคุยกันเนาะพี่น้องเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางนะครับ ได้ยินว่ามีตัวเลขหม่องหนึ่งพี่น้องนะครับชื่อว่าโน่นกอหน่อยนี่ล่ะนะครับ ที่เพิ่นนั่งคุยกันนะครับดอลลาร์เลยอยากเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมักบ่มักจังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเดียวชุดเดียวเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวมาฟังคุณยายเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องว่าที่มาของตัวเลขแนวทางตัวเดียวชุดเดียวนี่นะครับโน่นก็หน่อยมาจากไสพี่น้องนะครับผมบ่เสียเวลานะครับ มาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเลยนะครับ พี่น้อง
ตัวแดงจึงครึ่ง
ตัวเดียว
อืม
เปอร์เซ็นต์หลายอยู่แล้วเลข
สิบ สิบเจ็ดตัวเดียวให้ถ้าถือเป็นผู้ละแสนละแสนเนาะ
อืม อืม
บ่ครับคุณยาย
เบิดบ้าน
งวดใดครับคุณยายที่เพิ่นให้
งวดอันอันสิบเจ็ดน่ะ
บ่
อืม
แล้วงวดที่ผ่านมาล่ะครับคุณยายเพิ่นให้ตัวใด
ให้สิบสอง
อ๋อแต่
มันบ่เข้า
อ๋องวดที่ผ่านมาหลุด
ว่าสิบ่เข้าว่ากันซื้อเรามากิน ซื้อเบียร์มากินซื้อพุทธหลายเด้อ
ผิดมันผิดเนาะ
มันถือหลายมันผิด
ครับ
ถือมาสี่หางวดแล้วมาพลาดบางหันล่ะสิบสองอ่ะ
อ๋อ แล้วงวดนี้เพิ่นให้มา
หกห้าห้า
ห้า หกห้าห้า
หกห้าห้า เลขมาจากไสครับคุณยายเนี่ย
อันผู้อันผีนนก็น้อย
โนนก่อน้อยคือเคยได้ยินเดะครับผมมันอยู่หม้องใด
เก้าน้อย ถามเราเขาว่าอั่นสิเขาบ้านนั้นพวกลามนี่
อ้าว
ผมเคยได้ยินอยู่โนนก่อน้อยนี่แต่ว่าบ่ทันได้เคยไป
ก็น้อย มันจะแห้งเด้อผม
โอ้ย
บ่ครับ
มันเป็นอันนั้นเก่าเนาะ
อืม
แต่ย่านคือหยังนี่ทางไปบ่แม่นอัน
มองแม่มากินไป
โน่นมาไม้ดำบ่โน่นหยังเออนั่นแหล้วทาง
เออ เออ นี่ล่ะ
บ่
นั้นมันแต่ย่านเด้อ
มันย่านเด้อ
บ่
แต่ก่อนมันสิไปใกล้ได้หั่น
อ่าไปก็ได้
เว้าผิดก็บ่ได้
อ่า
ไปเว้าผิดบ่ได้เด้อไปรอหั่น
บ่
ให้เฉพาะบักอันนี้เขียนให้เลยตัวแดงจึ้งครึ่งขึ้นมา
ตรง
เบิ่งชัดแล้วบ่ก็ไปเลยก็หายไป
ครับ
อืม
เพิ่นให้ตั้งแต่มื้อใดครับคุณยาย
ให้ได้สามมือละ
บ่โอ้บ่ได้พ้อคุณยายเนาะคันซั้นก็สิได้ลงคลิปให้ตั้งแต่หลายมื้อแล้ว
เออก็ลงให้มื้อนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นก็สิบ่เบิ่งอยู่บ่ชุดเดียวหนึง
ครับก็สิลงให้โค้งสุดท้ายนี่แหล้วคุณแม่ครับ
เออโค้งสุดท้าย มุดฟ้าวลงตัวฟ้าวลงให้เพิ่นเบิ่งตัว
ครับอ้าวแล้วพากันนั่งคุยกันอิหยังนี่ซั้น
ตอนมา โชว์เรื่องเลขนี่ล่ะ
โอ้จังเลย
บ่
เลขมันเต็มมันอัน
อืม
แล้วมีตัวใดเด็ดตัวใดดังแหน่ครับนี่
ตัวเด็ดก็มีแต่หลักสามล่ะ มันเต็มหลักสามสามศูนย์นั่นอัน
เอ้ามันสิไปอั้นเฮ็ดหยังเลข30น่ะ
อันตัวเขาเจ้าว่าขายเนาะ
โอ๊ย
แต่ว่ามันสิออกตัวแปลกๆ
เลขสายด่วนดอลลาร์เพิ่งลงไป30นั่น03น่ะ
สายด่วนกับยามันสิมาออกหัวขาหานี่แหละตัวบ้านล่าสุดนี่แหละตัวคนบ่นึกว่าฝันนี่แหละ
ครับ เบอ
เอาแม่เนาะ
หกห้าห้าติแม่
คันเลขเขาล็อกมันมันมีเปอร์เซ็นต์หลายอยู่ยาย
มันเข้าล็อกตัวใดคุณแม่หกห้าห้าน่ะ
เอาก็ห้าห้านี่เด้นี่เด้เห็นบ่ห้าห้าสี่สี่นี่เด้บ้านเลขที่แม่ควรนี่เด้ผู้ใดก็ฝันเกี่ยวนี่
หนึ่งสี่สี่หกห้าห้าเลยที่นั่น
เออ
ครับ
แม่เห็นอยู่ต้นไม้แดงยายใบ
บ้านเลขที่ใดคุณแม่บ้านเลขที่ใด
สี่สี่
สี่สี่โอ้ยคันออกสี่สี่นี่ติฮึ
ฝัน ฝันว่าเขาเจ้า
สี่สี่ห้าห้าจันแหละ
ผมสิงดกินบักทุเรียน
ฝันว่าเขา เออจำไว้เด้อเนาะยายฝันว่าคนเอาหยังมาให้ได้คิดคิดซื่อๆดอก แต่ว่าบ้านเลขที่ของซีซีพอดี
อืม
เอามาให้ปานนี้ เอามาให้กำลังสิจับเอา มันก็เลยหลุดมือแตกเลียดแตกเลย
อืม
จะเป็นเนี่ยอีหยังแดงครึ่งครึ่ง
โอ้ถือเลขแล้ว
บัดนี้เข้าเจ้าก็เลยฝันเกี่ยวมีคนฝันเกี่ยวเกี่ยวกับบ้านนั่นล่ะ เจ้าก็เลยว่าบ้านเลขที่ตัวใดก็เลยบอกว่าซีซีทับซี
อืม
เจ้าก็เลยไปซื้อ
บ้านเลขที่ 44 หมู่ 4 เด้อพี่น้องอยู่นี่นะครับผมแต่บัดนี้ตัวเลขของคุณยาย
บัดนี้คุณยายมาให้ หกห้าห้า
คุณยายเอามาให้655เนาะคุณยายเนาะ
อืม
ป๊าด
กับผู้หนึ่งฝันนั่นหนึ่งสี่สี่อีกกระแตงจึงครึ่งอันนี้เอว
เอ้ามันคือหลายตัวแท้ครับคุณยาย
น้องแม่น้องแม่เท่ากินนี่ก็จังว่าแค่บันหัน
เอาคนละคนละคนฝันเนาะ
คนละคนฝัน
อืมนะครับ แต่ว่า655นี่ที่คุณยายได้มานี่ เพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้ว แต่งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ
อืม
บัดนี้งวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นให้สามตัวจั่งซี้บ่คุณยายหรือว่าจั่งใด
ให้สามตัวมาเลย เขียนให้เลย
แล้วงวดก่อน คือว่าหนึ่งสองหนึ่งสองหยังครับงวดก่อน
อืม
มันสิบ่ออกนำก้นบ่หนึ่งสอง
หนึ่งสองมันบ่
เอองวดก้อนเนี่ยสิบสองมาหนึ่งสอง
บ่บ่
ครับ
ตัวเดียวเลย
อืมนะครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังเกาะคุณยายโนนก่อน้อย
นั่นเก้าหน่อยบ่
โนนเก่าน้อยหรือโนนก่อน้อย
ก็หน่อย
โนน
ใกล้ๆกัน
คนก็
ก่อน้อย
กับ
รู้จักเบิดนะ
ใกล้ๆกับอัน
ซื้อมันดังแห้งเนาะหมองนี้เนาะ
อิหยังกับ ดังแห้ง
ครับ
สมัยตะกี้ต้องบ่ได้เลยเด้อ
ใกล้ๆ โน่นหมาไม้ดำ
อ๋อ
นั่นมาดัง
ครับ
อิหยังเป็นตาย้านหม้องหั้น
อืมเป็นตา
ดอน
มีส่ำนี้บ่ครับคุณยาย
ย้าน
แล้วแล้ว
ตัวเลข
เออมีเท่านี้ล่ะ
แต่ผู้สิเอิ้นดอนไม้ดำ
หกห้าห้าตัวเดียวชุดเดียวเนาะ
อืม
เพิ่นเขียนให้แบบใดคุณยายเขียนให้จากเป็นกระดาษขันน้ำมนต์หรือว่าเป็นผ้าอิหยังครับ
เป็นกระดาษหนังสือขึ้นมาเลย แดงจึ้งครึ่งให้เบิ่งอยู่
อืม
ดอนเก่าคือยายถามหา
เออนี่บ่อืมเอาแม่น
แล้วไอ้คนที่เขียนให้นี่เป็นผู้ใดคุณยาย คนทำพิธีไหม
มันทำบ่นั่นบ่
ครับ
อืมลืมชื่อแล้วตา
เป็นพราหมณ์หรือเป็นหยังคุณยาย เป็นพราหมณ์หรือ
เป็นคนธรรมดาน่ะ แต่ว่ามันถูกซุงวดบ่แม่นหมอธรรมคนธรรมดา
อ๋อเป็นหมอธรรม
แต่ว่าอั่นพระพระ อั่นอั่นผีผู้นั้นสิอยากให้ผู้นั้น
เพิ่นฝัน เพิ่นฝันแหม
นอนอยู่ทุ่งนา
อืม ครับ
เพิ่นฝันแหมเจ้าที่เพิ่นแหมเพิ่นอยู่กับนาแหม
ฝัน อืม
โอ้คล้ายๆเจ้าที่มาบอกจั่งซี้บ่ครับผม
นั่นล่ะเอิ้นเจ้าที่ก็แม่น
มันแรง แรง
เพิ่นคือมาบอกดู๋แท้ซั้น
เอาหาเว้าเนาะก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นอยู่เพิ่นก็ขอแหน่ล่ะเนาะ
บ่
อืม
ทุกข์ยากมาก็ขอเพิ่นเพิ่นก็สิเหลือโตน
ลางเที่ยมันถูกกันโสลกกัน ก็เที่ยวบอกกันอยู่หั้นแหล้ว
ครับ อืม เป็นจั่งซี้เนาะ หม้องโนนก่อน้อย ตอนนี้มันเป็นป่าหรือเป็นหยังครับคุณยาย โนนก่อน้อยนี่
เป็นป่านั่นแหล้ว
เดี๋ยวเป็นป่าอยู่แต่มันก็แปลนไปแหน่แล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดภูไปแล้วแต่กี้มันเฮ็ดบ่ได้เดะ
เขาเจ้าก็เฮ็ดไร่ อา ต้องบ่ได้
ผู้ ผู้เว้าเว้าบ่ดีเข็ดขวางปากก็เบี้ยวพู้นเด้อแต่กี้
อืม
ครับ
เออ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องนะครับโปรดใช้
บ่เชื่อจั่งใดเนาะ
บ่เชื่อหยังเห็นกับตาเนาะ
วิจารณญาณในการรับชม
เออ
ไปผู้เดียวก็บ่ได้เด้อ ย้านเพิ่นก็เฮ็ดใส่ให้เบิ่งเด้อเนาะแถวนั้น
พ่อ พ่อตู้นี่ เพิ่นก็เป็นนาเพิ่นอยู่แล้วหั้นแม่นบ่ก็สิรู้จักหั้น
อืม อืม
ตู้เอ็นน่ะผัวตู้เหลาน่ะ
อืม
แต่เก่านาเพิ่นอยู่แล้วหั้น
บ่
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นไปสูอย่าปากเด้อมานำ
เพิ่นบ่ให้เว้าหยังแหล้วให้เบิ่งซื่อซื่อบ่ให้ท้วงพู้นแหล้ว
เลาว่าอย่าอย่าปากเด้ออีหล่า
ครับ
เพิ่นเอออย่าปากเด้ออยู่ซื่อซื่อมานำอย่าปากเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เว้าหยังเด้อ
ครับ แล้วคนที่เพิ่นให้เลขมานี่ เพิ่นเป็นเจ้าของที่เจ้าของนาอยู่หั้นบ่ครับ
อยู่หั้นล่ะ เจ้าของนาอยู่หั้นล่ะ
อืม นะครับ
เลาบ่มีลูกมีเมียดอกว่าซั้น นอนอยู่นา
อ๋อ ครับ
ว่าซั้น
แต่ตู้เหลายังบ่ค่อย
ตัวเดียวเนาะครับคุณยายเนาะ
อือ
เลาย้าน
ย้านแต่หมู่เราไปค่ำก็ยังพากันแล่นหนีเนาะ บ่ไป
ครับ655ตัวเดียวเนาะคุณยายเนาะ
อือฮึ
เพิ่นคือบ่ว่า556เนาะ นะครับ เอา655พี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ
เพิ่น เพิ่นสิให้ตรงตรงบ่มีกลับเดะเขาเว้า
ครับ
อืม
เขาเว้าให้ฟัง
นี่ครับ คุณยายกับคุณแม่ขวัญนั่งคุย
ตรงเปี้ยเปี้ยไปเลย
ห้าห้า
กันเรื่องตัวเลขแนวทางพี่น้องนะครับผม
เก้าสองก็ถูกเก้าสองใช่มันออกเก้าสองน่ะ
มื้อนี้ ครับ
มันสิต่องวดมา
มื้อนี้ก็เป็นมื้อเลขออกแล้ว
อืม
นะครับ มื้อแลงนี่สิมาม่าหรือชาบูผู้ใดสิหมู่สิจ่าก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาแล้วเนาะซาบูมาม่าก็กินตั่ว
นะครับ ครับอ๋อ
อา
ว่าแต่สิได้กิน
ครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง655 ชุดเดียวตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมแนวทางมาจากโพนกอหน่อยเนาะครับคุณยายเนาะนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีในมื้อนี้และมื้อต่อๆไปพี่น้องนะครับแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้ามักแต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ
เฮ็ดเป็นโตให้เบิ่งพู้นแหล้วเนาะแต่กี้
โอ้ย